สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าก้าวไกลสวมบทบู๊ยื้อเกมอำนาจ คอลัมน์ตรวจการบ้าน จึงต้องมาสนทนากับสายฟาดแถวหน้าอย่างวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลว่าจะแก้เกมการเมืองพลิกสถานการณ์ต่อสู้ต่อไปในสถานการณ์นี้อย่างไร โดยวิโรจน์เปิดประเด็นว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นความเห็นของคนวงนอก แต่ยืนยันว่าพรรคก้าวไกลไม่เป็นฝ่ายค้านแน่ๆ ตอนนี้น่ะเราเตรียมงานทุกอย่างเพื่อขับเคลื่อน สามร้อย นโยบาย แต่การเป็นรัฐบาลผสมก็ต้องมีการปรับสมดุลใหม่ มีการเจรจาต่อรองทั้งในเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายและการจัดสรรงบประมาณเพื่อ โอบรับนโยบายของ แปด พรรคในการขับเคลื่อน เพื่อประโยชน์ของประชาชนตอนนี้เรายังไม่ได้เตรียมการหารือคิดเอาไว้เลยว่าจะเป็นฝ่ายค้านส่วนจะทำอย่างไรนั้นผมคิดว่า กระบวนการในระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐบาลผสม ก็ต้องพูดคุยกันไปเรื่อยๆแต่เดดล็อกคือ สิบ เดือนซึ่ง เกิดจากสวอย่างเดียวสสไม่ได้มีปัญหาถามว่าเรามีระยะเวลาอีก สิบ เดือนก็พยายามไปตลอด สิบ เดือนไม่ใช่รอนะครับหลายคนบอกให้รอ สิบ เดือนผมไม่เห็นด้วยแต่ถ้า แปด พรรคมุ่งมั่นตั้งใจมีความมุ่งมั่นตรงกันว่า สิบ เดือนก็ สิบ เดือนฉันก็จะตั้งรัฐบาลต่อไปเจรจาต่อไป พูดคุยต่อไปเชื่อผมหรือไม่ว่า ถ้าเรานั้นมีความมุ่งมั่นตั้งใจแบบนี้มันไม่ถึง สิบ เดือนแน่นอนเพราะวันเวลาที่มันผ่านมาและงวดลงไปเรื่อยๆอำนาจการต่อรองของสวลดลงอำนาจการต่อรองของ แปด พรรคร่วมสูงขึ้นและเข้าใจเส้นชัยเรื่อยๆส่วนสวนับถอยหลังสู่วันสิ้นอำนาจครบ สิบ เดือนเมื่อไหร่ก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรโดยที่สวนั้นไม่ต้องมายุ่งผม จึงไม่รู้สึกกังวลกับเวลาที่ผ่านไปเลยยิ่งเวลาผ่านไปความได้เปรียบอยู่ที่ฝั่งสสหรือสภาล่างพิธาให้สัมภาษณ์ ซี เอ็น เอ็น ฝากถึงผู้สนับสนุนเราจะชนะอย่างแน่นอนแม้จะไม่ใช่ในทันที พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ให้สัมภาษณ์กับคริสเตียนอมันปูนักข่าวอาวุโสของสถานีโทรทัศน์ ซี เอ็น เอ็น เมื่อคืนนี้โดย ซี เอ็น เอ็น นั้นได้รายงานสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศไทยที่กำลังคุกรุ่นในขณะนี้หลังจากที่พรรคก้าวไกลสามารถกวาดที่นั่งสสไปได้มากที่สุดในการเลือกตั้งที่จัดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่กลับไม่สามารถเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ อมันปูกล่าวถึงสถานการณ์อันร้อนแรงในไทยว่าขณะนี้บรรดาผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลได้ลงถนนประท้วงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่อนาคตยังยากที่จะคาดเดาพร้อมถามพิธาเกี่ยวกับแนวคิดของคนรุ่นใหม่ รวมถึงความต้องการของพวกเขาที่อยากเห็นการปฏิรูปใหม่ๆโดยกล่าวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับบรรดาผู้สนับสนุนของคุณบรรดาผู้ที่กำลังประท้วงอยู่ตามท้องถนนรวมถึงแนวคิดด้านของประชาธิปไตยในประเทศไทยในเมื่อคนที่ชนะการเลือกตั้งกลับถูกขัดขวางไม่ให้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีพิธาตอบว่าผมคิดว่าสิ่งที่ผู้ประท้วงกำลังเรียกร้องในตอนนี้ก็คือในระบอบประชาธิปไตยทั่วไปนั้นที่ดำเนินไปตามกลไกตามปกติผู้ใดก็ตามที่ชนะการเลือกตั้งควรจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีโดยมีทั้งอำนาจและความชอบธรรมในการเป็นผู้นำประเทศ อย่างไรก็ตามสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันในไทย ผมขออธิบายบริบทให้ผู้ชมได้เข้าใจก่อนว่ามันเป็นการปะทะกันทางการเมืองระหว่างผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งมาและผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งมาพิธาอธิบายเสริมอีกว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นกลุ่มที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนซึ่งตรงนี้พรรคของเขาก็ชนะในการเลือกตั้งในครั้งนี้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนสมาชิกวุฒิสภานั้นมาจากการแต่งตั้งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.หลังจากที่มีการทำรัฐประหารดังนั้น ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ควรจะเป็นที่ต้องได้รับความเห็นชอบจากทั้งเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการเลือกตั้งมาและเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการแต่งตั้งมานี่คือสภาพภูมิทัศน์ของการเมืองไทยแบบย่อๆต่อมาอมันปูได้สอบถามเกี่ยวกับ ปมการถือหุ้นสื่อว่าที่ไปที่มามีอย่างไรซึ่งพิธาก็ได้ชี้แจงว่าความจริงแล้วเขาไม่ได้ถือหุ้นดังกล่าวแต่เป็นหุ้นของบิดาที่เสียชีวิตไปแล้วและหุ้นที่ว่านี้ก็เป็นบริษัทสื่อที่ปิดกิจการไปแล้วเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อนหรือสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี ที่คนไทยรู้จักกันดี ในฐานะผู้จัดการมรดกผมไม่มีทางได้รับผลประโยชน์ทางการเมืองใดๆจากการถือหุ้นเหล่านี้ แต่บังเอิญคดีของผมถูกตัดสินก่อนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในรัฐสภาเพียงสองชั่วโมงนั่นเป็นความบังเอิญและทำให้เกิดข้อกังขาจากทั้งสื่อไทยและสื่อต่างประเทศที่ติดตามการเมืองไทยอย่างใกล้ชิด อมันปูถามต่อไปอีกว่าจากสถานการณ์ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นมีการตั้งข้อสังเกตว่าพิธาอาจจะไม่ได้ชวดแค่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่ข้อกล่าวหาดังกล่าวอาจทำให้พิธาไม่มีโอกาสแม้แต่จะดำรงตำแหน่งในรัฐสภาอีกต่อไปพิธาสามารถเอาชนะกรณีนี้ได้หรือไม่พิธาฟื้นฟูเส้นทางอาชีพทางการเมืองอีกครั้งหนึ่ง พิธากล่าวว่า เขามองว่าการเสนอชื่อเขาเป็นนายกรัฐมนตรียังคงมีความเป็นไปได้ ส่วนคำถามที่เขาสามารถทำอะไรเพื่อต่อสู้ได้บ้างนั้น เขาคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเขาควรจะมีสิทธิ์ในการอุทธรณ์ สิทธิในการโต้แย้ง และสิทธิที่จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ จากแง่มุมของตัวเอง แต่ปัจจุบันเขายังไม่ได้รับโอกาสเหล่านั้น ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง ลุ้นระทึกต้นสิงหาคม ทุกสายตาทางการเมืองพากันจับจ้องสถานการณ์ในวันที่ สาม สิงหาคมว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยคำร้องปมการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีที่รัฐสภามีมติว่ายื่นซ้ำไม่ได้นั้นเป็นการขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ ถ้ามีมติรับพิจารณาจะส่งผลต่อการโหวตนายกรัฐมนตรีใหม่อย่างไร จะมีคำสั่งให้ชะลอการโหวตนายกเอาไว้ก่อนด้วยหรือไม่ ถ้าไม่รับพิจารณาตีตกไปเลย ย่อมส่งผลต่อการกำหนดวันประชุมโหวตนายกรัฐมนตรี คนที่ สามสิบ โดยประธานวันนอร์จะนัดประชุมรัฐสภาในวันที่ สี่ สิงหาคม รอรับผลมติศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าว ซึ่งอาจจะมีวาระโหวตนายกรัฐมนตรีได้ทันที ดังนั้น วันที่ สี่ สิงหาคมจะเป็นอีกวันหนึ่งที่ทั้งสังคมต้องจับตามองอย่างจดจ่อ ชื่อนายกรัฐมนตรีที่เตรียมเสนอให้ที่ประชุมสองสภาพิจารณา มาถึงคิวนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย หลังจากพรรคก้าวไกลส่งมอบภารกิจให้อาจจะได้ลุ้นกันในวันที่ สี่ สิงหาคมว่าเราจะได้นายกรัฐมนตรีหมายเลข สามสิบ หรือไม่ ชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยจะต้องควบคู่ไปกับการเจรจาจับขั้วทางการเมืองเพื่อเตรียมตั้งรัฐบาล เพราะสวตั้งเงื่อนไขว่าต้องไม่มีพรรคก้าวไกล ร่วมในรัฐบาลจึงจะโหวตให้เพราะสสพรรครัฐบาลเดิมที่จะดึงมาเติมเสียงสนับสนุนชื่อนายกตั้งเงื่อนไขเดียวกัน การเจรจากับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการโหวตชื่อนายกคงจะต้องเข้มข้นให้ได้บทสรุปเร็วที่สุดจะเอาพรรคไหนมาเพิ่มหรือจะต้องเอาพรรคไหนออกเพื่อให้ได้เสียงโหวตเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงหรือกึ่งหนึ่งของสองสภา ปัญหาใหญ่ของเพื่อไทยก็คือเงื่อนไขจากสวและจากพรรคอื่นๆที่จะเอาเสียงสสเข้ามาเพิ่มจะทำอย่างไรพร้อมๆกับต้องไม่ให้เกิดแรงต่อต้านจากประชาชนเจ้าของเสียงในคูหาวันเลือกตั้งสิ่งสำคัญที่สุดเพื่อไทยต้องตัดสินใจร่วมกับพรรคก้าวไกลให้ดี ด้วยบรรยากาศมิตรภาพ เห็นพ้องต้องกันอย่างดี บรรยากาศช่วงสัปดาห์ก่อน ที่พรรคเพื่อไทยทำพลาด เปิดพูดคุยกับห้าพรรครัฐบาลเดิมอย่างโครมคราม เหมือนไม่ใยดีพรรคก้าวไกล ทำให้เกิดความไม่พอใจจากประชาชนอย่างร้อนแรง น่าจะเป็นบทเรียนเล่มใหญ่ให้กับเพื่อไทย ดังนั้นในการเจรจาเพื่อให้มีการโหวตชื่อของนายเศรษฐาผ่านได้ลุล่วง จะต้องพูดคุยกับพรรคก้าวไกลให้ดีด้วย จะไปด้วยกันหรือไม่ ต้องตัดสินใจร่วมกัน ถ้าเพื่อไทยรับฟังเงื่อนไขจากสวและจากพรรครัฐบาลเก่า ก็ต้องรับฟังเงื่อนไขจากพรรคก้าวไกลด้วยเช่นกัน อย่างเช่น ห้าพรรคขั้วรัฐบาลเดิม ชุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เคยเชิญมาพูดคุยจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อันอื้ออึงนั้น คงไม่นำมาร่วมรัฐบาลทั้งห้าพรรคกระมัง การจัดตั้งรัฐบาลใหม่เพื่อให้ชื่อนายเศรษฐาได้รับความเห็นชอบจากสองสภา จึงต้องเจรจากันอย่างละเอียด รอบคอบ และสามารถสร้างสมดุลให้กับทุกฝ่ายพอใจ ถ้าทำได้จริงคือทำให้พรรคก้าวไกลรู้สึกสบายใจด้วย ทำให้ฝ่ายสวและพรรคอื่นๆพอใจด้วย แบบนี้จะทำให้การโหวตชื่อนายเศรษฐาราบรื่นอย่างแน่นอน กว่าจะถึงวันนั้น วันโหวตนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ต้องลุ้นระทึกกันต่อไป ต้องลุ้นวันที่ สาม สิงหาคม และอาจจะลุ้นวันที่ สี่ สิงหาคม ถ้าสามารถเปิดโหวตนายกได้จริง และ สิบ สิงหาคม ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ต้องลุ้นด้วย